ค่ะแม่อุ๋ยพาเข้าป่าพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่อ้วน
สวัสดีครับพี่น้องโอ้คือโอากาศมื้อนี้พี่น้องเบิ่งฝน
<laughs> ฝนตก
ฝน รินอยู่หมดมื้อละสองมื้อละ มาพี่น้องมาเลาะเฮ็ดนี่โชคเที่ยวออก เนี่ยพ่อเราพี่น้องน่ะ
เห็นเห็ดดินบ่
เฮ็ดดินเห็นบ่หมานล่ะ อืมโอ้ยดอกนี่ไง นี่ดอกนึงพี่น้อง
ดอกกำลังอู้จุ่มจุ่มงามแท้
จูม นี่ดอกนึง อ่ะหมานล่ะตัวนี้
เห็ดน่ะแหล่บ่เนาะ หมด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 สิตอดมือ
หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มากับสายฝนพี่น้อง
อืม
อ่าไปพ่อ มีอ้วนพออีกแล้วพี่น้อง
นี่จุ่มนึงพี่น้องกำลังจุ่มๆเอาบานก่อน
อุ้ยกะลงไก่บ่ได้
ผลย่อยสิ
ฝนย้อย
โอ้มันเนาะพี่น้องเลย
อู้เห็ดเพิงตองดอกหนึ่ง
โอ้ย
เออนั่นล่ะ
นี่สอง
สองบ่ ถ้าได้เข้าป่าอยู่พี่น้องอยู่แต่ฮักก็มา มาแถวชายป่านี่ เห็ด
นี่พี่น้อง
เห็ดกาบย่างบ้านแม่อุ๋ยเอิ้นเห็ดกาบย่างพี่น้องแต่ว่า
โอ้ ย
ทางอื่นเพิ่นเอิ้นเห็ดถ่านเลือด
เบิ่งดอกจ้ะพี่น้องโอ้โห อือ
ดอกใหญ่คัก
คือคักแท้
เอาไปนึ่งแซ่บตำแจ่วส้มๆซะละ
เออ
อีวันพ่อเห็ดพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งท่านได้เข้าฮอดป่าเลยอยู่แต่แถวชายๆนี่ อะไร
เอ
เห็ดน่ะแห้ละ
ย
กำลังโอ
ดอกน้อยพี่น้อง
้ดอกน้อยกำลังหลายคัก
เอ้ยมื้ออื่นนี่บานบ่เป็นเด้นี่พี่น้อง
มันถืกฝนแฮงบานไว
อืม โอ้ย
โอ้เสียดายพ่อใหญ่อ้วน จูมหน่อยนึง ป่ากำลังตามมา ยังอยู่ชายป่าอยู่ พอเห็ดอีกแล้วอะไรตะอ้วน
นี่น่ะเลยพี่น้อง
อุ้ยเห็ดน่ะแหละคืองามเลยพี่น้อง โอ้ยน้ำย่อยใส่โทรศัพท์ อาด
โอ้ยดอกพวงงามแข็งเลยพี่น้อง
มุนซะล่ะ ถือมือใหญ่ๆ
โอ้ย
โอ้
ต้นดอกไหม
ยดอกเห็ด นั่นเดนั่นเดนั่นเดดอกน้อย นั่นดอกน้อย อันนี้เห็นดอกน้อย
บ่ทันใดล่ะสิเต็มตาพี่น้อง
<laughs> เห็ดเห็ดถือกฝนคือเถาไว้แท้
เห็น
นั่นนั่น อันนี้เปิดใบตองขึ้น เออนั่นแหละนั่น
อืม
อืม บรรยากาศผาป่าอยู่ชายป่าพี่น้อง
บอกไป
บรรยากาศฝนตกลิ้น นี่แหละ โอ้ดอกงามคัก โอ้ยบอกเลยเห็ดอันกาบย่างพี่น้อง เอามีดปาดเอาติ
ดอกหน่อยเอาไว้ก่อนพี่น้อง ดอกเอาแต่ดอกใหญ่ก่อน
ตำนี่เอาได้บ่
บ่เอาดอกเอามันใหญ่ซะ
ปิดไว้
มันน้อยเนาะ
พอเฮ็ดพี่น้อง นั่นแหละโอ้ยมันอมน้ำแถมมันล้างได้อยู่บ่ตะวัน
มีดอกนึง
อู้ดอกนึง นั่น มากับป้าแน่ๆเลยกับป้านิดเอาดอก นี่ดอกนึง อยู่พี่
ที่ละแล้ว กลับนู่น ขึ้นอะไรก็ลังออกเนาะ
โอ้ยเฮ็ดผึ่ง เป็นตรง อะ ป้า คุณไปยี่อ้วนแล้วพอเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวพาไปเบิ่งเอ๊ะเห็นเฮ็ดหยัง
มาสวยเบิด
ไข่ เห็ด
ใช่พี่น้อง
ไข่เขียว
แข็งอยู่ด้วยล่ะ
อืม เดี๋ยวป้า
โอ้โห
ป้าพันป้านิดตามมาสมทบแล้วพี่น้อง
โอ้ยเสียดายนี่ดอกนึงนะ
มามามาลุ้น ฮะ
นี่ดอกนึง
เอาได้อยู่บ่
ตัวนึงมันบานโพด
ไหน ป่าหายทั้งคนพี่น้อง อู้ดไม่มีเห็น โอ้ยเมื่อน้ำใดบ่นี่ โอ้ดอกหนึ่งโอ้โอ้น้ำย่อยน้ำย่อย ดอกเดียว เป็นกระตาทำพี่น้องมือ อย่างเดียวท้ายแน่บ่ได้ท้ายแน่พี่น้องฝนตก ดอกเดียว โอ้ยไปเบิ่งเห็ดน้ำตะอ้วนกัน
เฮ้ย เฮ้ยเขียว ดอกจูมดอกบาน ดอกบานก่อน โอ้ยคนบ่เห็นมัน คุณดอกจูมพี่น้อง
เอ้ยมาจูมไงเถอะ
จูมใหญ่ครับ โอ้ย สองดอก
ตัว ดอกเดียวพี่น้อง อืด งามค่ะ อ่าได้แกงแล้ว เห็ดบ่งามพี่น้องเห็ดถือฝน ตะอ้วน
ดอกงามถึงหน่อยกลางเดิน
เห็ดไตนก ไตนก อืมฉ่ำน้ำขนาดเลยมือนี่
แขนจันตันนะ
<laughs> หัวขวนแต่ชุดตะอ้วน
ชุดอวกาศพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พูดล่ะเต็มตาล่ะ
งามพี่น้อง กาบยางกาบยาง นิทานเลือด ทั้งบ้าน อำเภอเขืองเอิญเฮ็ดทานเลือด ทางนี้เอิญกาบยาง โอ้ย กำลังแกงแซ่บซ้ำ ตะเอแตะ อันนี้เคลียร์อยู่พุ่นพี่น้อง บรรยากาศป่าส่วนทางนี้ป่าพันกัน มิจะพากันใส่ชุดอวกาศมือนี้ <laughs> แล้วแล้วแล้วเมื่อวานนี่ โอ้ บวกดอกเดียวจ้า อืมคือดึง อืด โอ้ขาแบบนี้กอดอกนี่คืองามเลยพี่น้อง อืม สวยสวยห้ากระไดก่อน นี่ดอกนึงพี่น้องจะมันงาม ฮะ เครื่องกินได้อยู่ นี่ดอกนึงพี่น้อง แกงแซ่บ เห็ดขี้เถ้าจ้าเห็ดขี้เถ้า <laughs> เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ ดอกเห็ด พี่นี่อ้วนใส่
อืม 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 เนาะ ไข่ ไข่หน่อย อืม เนียนตัวนี่ อืม
เห็ดไข่
ขึ้นแล้ว อืม
นะเออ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 
นี่พี่น้อง พุ่นพุ่นนะ
เดี๋ยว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  ช้าช้าก่อน ช้าช้าก่อน
เกียงถูก อืม เนียนเลยเนาะ
อืม เห็ดอันนั้น เห็ดหนังวัว
นี่บ่
อืม หนังวัวขาว
อืม
นั่นนี่ดอกหนึ่งเรื่องใบตอง
นี่
นี่เรื่องใบตองนี่ อืมนั่นละโอ้
โอ้โอ้ อืม
หนังวัวขาวบ่เงิน
บ่ขึ้นแม่นบ่
อืม
เกียงแซ่บแม่นบ่
นั่นดีดอกหนึ่งเมื่อกี้นี่บ่แม่น นี่
อืม
เออ บ่แม่นทั้งเทิงนั่น
มันได้เคลียร์เบิ่งอยู่
เห็ดดินโอ้จะมันงามเห็ดดิน เห็ดหนังวัวพี่น้อง หนังวัวขาว อืมอืม อืม ใส่ตากัน ดอกหนึ่ง โอ้ยจะมันงาม เห็ดกอพี่น้อง อ่ะ
เออสามกอบเลยพี่น้อง ต้นจุ่มจุ่ม อืม อืมขา
ดอกงามคัก
เข้ามาบ่เอาเลย
หืม
เขาจะมาเคลียร์ไว้เห็นบ่
อืม มันบ่แม่นดอกแนวนะบ่ต้อง
เดี๋ยวเราให้
อืม ดอกเดียวจ้า ดอกเดียวนี่เปื่อยแล้วบ่พี่น้องเห็ดกอน้อย เห็ดกอพี่น้องกำลังงาม
อืมโอ้ เออ ต้นจุ่มต้นทอน
ดอกนึง
เออ สามกอ
เห็ดขม เห็ดขม เห็ดขมเห็ดขมดอกขึ้นไปตะหักแท้ ออกแต่เอะ ให้ดินพี่น้องดอกนี้เปื่อยแล้วเอาได้บ่ เอาแข็งอยู่จ้ะล่ะ แข็งอยู่แข็งอยู่ เห็ดอะไร เห็ด จะมืนบ่ อีดอกนึง สามดอก เฮ้ย กลางเดินเลย ดอกแข็งปัก
ตอน
ดอกดอกเดียว
อืมแขจุ่มไปน้อง
<laughs> ว่าควรจุดตะวันอีกก่อน ดอกเดียว พี่น้องมือนี่หมานคัก ดอกเดียวขึ้นมา บานเพอเวอร์อยู่เท่ ไงแท้นี่เพิ่งเขากำ โอ้บ่ทันเฒ่าดอกงามอยู่ อู้เต็มตาแล้วพี่น้องมือนี่หมานหมานหมาน โอ้โอ้นี่นี่ป้านี่จะงามนี่
เอาของคุณหมอ
อืมบ่ คุณอ่ะ
พุ่นข้างๆพุ่น
ปวกแกหน่อย อันนี้พระท่านนี่นอนเด้ อันนี้ได้เฮ็ดอีหยังเต็มตาล่ะ
แนวเห็ด
ปุ่นทั้งปุ่นก็เต็มตา อู้จะผู้มันหมานมือนี่มิแต่ผู้ <laughs> ใส่ชุด
ฮอดบ้านกอกอกยอก พอกระเทิด
ปุ่นแม่อุ้ยก็เต็มตา ไข่เขียว อู้ยดอกเป็นตาหักแท้ ไข่เขียว นอนหาอยู่บ้านเมื่อน้ำใดบ่ อึบ ป้าละจ้ามาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนหยุดโอ้ยลินมาอีกแล้ว ฝนกำลังลินมาเบิ่งผลงานค่ะ
เต็มตาคือเก่าพี่น้อง
บุดอะ ตานี่ก็มีเด้ตานี่ใส่สัมภาระพี่น้องแต่ว่าก็มีเห็ดคือกันหมานบ่
อืม หมันเก่าพี่น้อง
<laughs>
มันได้พุ่นละ
เตรียมตามากอก
รุ่นตา ว่าฝนตกว่าสิบ่ได้ ได้คือเก่า
อาคลิปหน้าพ้อกันไหมจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาชมผลงานพี่น้อง นี่ตานี่พวกแม่อุ๋ยเต็มตา
อันนี้ก็
ตานี่โคกปนิด เป
อืมิ
ด
ได้ดอกหนึงก็ยังว่า อืม
เบิ่งเบิ่งเห็ดกับฝ่ามือ
อืม กอแดงครึ่งๆแล้วกัน กอดอกอันนี้
อันนี้ก็กอ นี่
เออนี่กอ
มาในมือนี้ตะพูมันหมานเบิ่งของประพันธ์
เออกอสูง ใส่กอคือบ่มีกอิ
ของปะ เป ดประพันธ์ก็ได้เห็นอะไรงามแท้ นี่
ไม่เห็นเลย
ได้บางนึงหันบ่ทางออกนั่น
โอ้ เออนะ
นั่น เห็นบ่
เก็บบ่เบิดนี่
เออพญอ้วนเก็บบ่เบิด ตามันหน่วยใหญ่
นี่ก็เฮ็ดนา เฮ็ดหูมันขึ้นไป